ครับตอนนี้ก็อยู่ในอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน มรดกโลกทางธรรมชาติของประเทศไทยนะครับ ที่บ้านกร่างแคมป์ จุดตั้งแคมป์แล้วก็จุดชมธรรมชาติ ที่สวยงามของแก่งกระจานอีกที่หนึ่ง ครับตอนนี้ก็เป็นลำธารจุดดูผีเสื้อนะครับ